ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนา เดือนกันยายนนี้นะ เตรียมรับเงินโอนตรงจากธกสไร่ละ 1,000 บาท งานนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะ แต่เป็นนโยบายจริงจังที่บอร์ดธกสกำลังจะอนุมัติแล้ว บอร์ดธกสนะเขาประชุมกันแล้วนะ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่ออนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งนาปีนาปลัง รวมวงเงินกว่า 45,000 ล้านบาท หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 1 กันยายน 2568 ก็จะพร้อมโอนเข้าบัญชีเกษตรกรทันทีภายใน 3 วัน แถมยังจะแบ่งโอนถึง 5 รอบนะ เพื่อให้กระจายเงินได้ทั่วถึงนั่นเอง เงินจะโอนผ่านบัญชีปกติของธกส แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังหารือเพิ่ม ว่าจะมีช่องทางโอนผ่านแอปทางรัฐหรือไม่ เพื่อให้มันสะดวกยิ่งขึ้นนั่นแหละ ใครที่ลงทะเบียนเกษตรกรไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว รอรับเงินได้เลย หลายคนอาจสงสัยว่า โครงการใหญ่ขนาดนี้ธกสจะมีเงินพอไหมคำตอบคือมี ผู้จัดการธนาคารยืนยันว่า สภาพคล่องแข็งแรงแถมยังมีกฎหมายรองรับ ไม่เกิน 30%ตามพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ เรียกง่ายๆว่าเงินพร้อม โอนชัวร์ไม่ต้องลุ้นหวย ครึ่งปีแรก 2568 เนี่ยธกสเขาปล่อยสินเชื่อขยายตัวกว่า 2%นะ ถึงจะยังไม่ถึงเป้า 5%ก็ตาม แต่ถือว่าไปได้ดี แถมยังเตรียมสินเชื่อใหม่นะสำหรับอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บุคลากรสาธารณสุขอีกเพียบเลย ส่วนหนี้เสีย NPL เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 5%ถือว่าคุมได้ในระดับที่ไม่วิกฤตเลย อีกเรื่องที่ชาวนาต้องระวังก็คือนโยบายภาษีของสหรัฐ ที่อาจจะทำให้ราคาสินค้าการเกษตรผันผวน กระทบการส่งออกและการชำระหนี้ แต่ธกสบอกแล้วนะว่าไม่ต้องกังวลเกินไป เพราะได้หารือกับกระทรวงการคลัง เตรียมออกมาตรการรองรับ แล้วก็ชาวนาบ้านเราเนี่ยเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นแล้ว พี่น้องชาวนาก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยนะ เงินไร่ละ1,000 บาทเนี่ยมาแน่นอน เริ่มโอน 1 กันยายนนี้ ใครลงทะเบียนแล้วก็รอรับเงินกันได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ต้องรีบเช็คสิทธิ์ เพราะว่าเงินนี้เนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระได้จริง